ดีเจอ๋องโผล่คอมเมนต์แบบนี้หลังชาวเน็ตโยงคำพูดหมอบีใส่กรณีกระทิง แฮชแท็ก แฮชแท็ก ฟอเร็กซ์ ทรี ดี พุ่งติดเทรนด์อันดับต้นๆของทวิตเตอร์ทันที หลังเพจดังมีการเปิดชื่อของดาราหนุ่มระดับพระเอก พร้อมกล่าวหาว่าเป็นพ่อข่ายของ แฮชแท็ก ฟอเร็กซ์ ทรี ดี นั่นก็คือพระเอกดังกระทิงขุนณรงค์ประเทศรัฐนั่นเอง ซึ่งต้องรอฟังกระทิงออกมาชี้แจงกันอีกทีว่าความจริงคืออะไร ซึ่งในแฮชแท็กดังกล่าวมีชาวเน็ตรายหนึ่งได้โพสต์คลิปของหมอบีทูตสื่อวิญญาณจากรายการอังคารคลุมโปงซึ่งมีการฝากเตือนไปถึงดาราหนุ่มรายการหนึ่งที่มีวันเดือนปีเกิดนี้นี้นี้กำลังมีพฤติกรรมที่อาจจะสร้างความเดือดร้อนให้ตัวเองและคนรอบข้างทำอะไรอยู่ควรหยุดและคิดพิจารณาให้ดี เจ้าตัวก็รู้ตัวอยู่แล้วว่ากำลังทำอะไรอยู่ ช่วงอายุนี้ของดารารายดังกล่าว ถ้าเดินไปในทางที่ถูกจะพุ่งแรงมาก ขณะเดียวกันถ้าก้าวผิดก็พังเลยเช่นกัน ซึ่งดารารายนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับรายการแบบกว้างๆ เล่นบาส และเคยเป็นนักบาสมาก่อน เป็นเหตุให้ชาวเน็ตมองว่าคนที่เหมือนหมอบีจะสื่อถึงและเตือนไกลๆ อาจจะเป็นกระทิงก็เป็นได้ เพราะในรายการวันนั้นมีภาพโปสเตอร์ของกระทิงประกอบผลิตภัณฑ์หนึ่งที่เจ้าตัวเป็นพรีเซนเตอร์ติดอยู่ด้วย อย่างไรก็ตามต่อมาหนึ่งในดีเจอย่างดีเจอ๋องได้ออกมาแก้ความเข้าใจผิดว่าดาราที่หมอบีเอ่ยถึงไม่ใช่กระทิง และมีการหาตัวพบแล้วมีวันเดือนปีเกิดตรงกับที่หมอบีเอ่ยถึงด้วย